สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้รถ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ อยู่นะครับแล้วก็อยากได้เป็นโคมตัวท็อปนะฮะก็ ของเรานะฮะมีตัวเลือกนะครับหลายอย่างนะครับ อย่างคันนี้นะครับใช้เป็นโคมตัว อ่าตัวนี้ผลิตจากประเทศไต้หวันนะครับ ซึ่งเป็นสเปคเทียบแท้นะครับ มาดูนะฮะว่าทุกอย่างนะครับความลงตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว daytime นะครับไฟเลี้ยวนะครับโปรเจคเตอร์นะครับ วัตถุดิบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกหน้านะครับ หรือภายในนะครับ ก็เป็นตัวเดียวกับตัวแท้ทั้งหมดนะครับ ดูนะฮะ สวยงามมากนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับโคมนะฮะที่ราคาไม่สูงนะครับ แล้วก็มาใช้ กับรถที่ไม่อยากแปลงแท้นะครับสำหรับใครที่ไปแปลงแท้มาอย่างคันนี้นะฮะไปแปลงแท้มาเนี่ย ไปแปลงแท้มานะครับ แล้วก็มีการตัดต่อสายไฟมีการ ใช้กล่องคอม แคน bus รุ่นนี้นั่นอะไรเงี้ยนะครับ ไม่จบนะฮะผมบอกเลยหลายสอง ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ หลายคันละ ไม่จบนะฮะแล้วก็เอาโคมมือสองนะครับ มาใส่โคมแท้มือสองมาใส่ทำแบบนี้นะฮะถ้าแปลงแท้ก็คือต้องแปลงแท้เต็มระบบนะครับ แปลงแท้เต็มระบบนะฮะก็ของทางร้านก็จะเป็นอ่า Intelligent Light นะครับ ไฟเลี้ยวตามของการหมุนของพวงมาลัยก็ติดก็ใช้งานได้ด้วย ก็คือระบบแท้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยแปลงมาเห็นไหมเนี่ยมีการตัดต่อสายไฟ นะครับ อย่างเงี้ยแปลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไฟโชว์ไฟลวนนะครับ สู้เรามาใช้ไฟตัวนี้ดีกว่า อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า unlock นี่ฮะไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งทีนะครับ ไฟ daylight ในโคมติดด้วยเห็นไหมสตาร์ทรถ อ่า ตอนนี้ auto นะครับ อยู่ในที่มืดไฟหน้าติดนะครับ ไฟสูง ต่ำ สูง ต่ำ ไฟเลี้ยว อีกข้างหนึ่ง ฉุกเฉิน อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าถ้าถ้าท่านผู้ชมนะครับ อ่า มีระบบตัว มอเตอร์ปรับ มอเตอร์นะครับ ตรงนี้นะฮะก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับ ปรับขึ้นสูงได้ นะครับ นี่ฮะ ปรับลงได้ อ่า นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ มีมอเตอร์ด้วยนะครับ โคมตัวนี้นะครับ มีระบบมอเตอร์ให้ด้วยให้ด้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะใช้ไฟอ่า corner ring กับตัว Intelligent Light ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับสำหรับโคมตัวนี้ ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับไม่แนะไม่แนะนำให้แปลงนะครับ ถ้าแปลงต้องแปลงแท้เท่านั้นนะครับ